มื้อนี้เฮ็ดเมนูแกงไข่เด้อจ้า มาเบิ่งวิธีแกง ตั้งน้ำให้เดือดเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าเฮ็ดจั่งใด แกงไข่แบบบ้านๆ อีสานอีสานนะคะ ใส่กระเทียมกับพริกเด้อจ้า ต้มลงไป ใส่กระเทียมกับพริก แล้วก็ใส่น้ำปลาแดกเด้อจ้า น้ำปลาแดก กะเอาเด้อค่ะ แล้วใส่ผงนัวค่ะ ผงนัวกับผงชูรสนั่นล่ะ กะเอา ใส่เกลือเด้อค่ะ แล้วก็รอน้ำเดือดค่ะ มาเบิ่งวิธีแกงไข่สูตรบ้านๆ อีสานอีสาน ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดกินก็เฮ็ดได้เลยจ้า เฮ็ดตามที่เฮ็ดให้เบิ่งนี่ล่ะ มันเดือดแล้ว ก่อน ไข่ใส่ก่อน สักสองฟองจ้ะ ไข่สองฟอง ตีให้แตก แตกบ่ต้องแตกหลายค่ะ แล้วก็ใส่ผักหมกบวบ ใส่ทั้ง มันมีลูกมีดอกก็ใส่ไปโลดค่ะ ใส่แกงผักค่ะ มันแซ่บ บ่ฮู้ว่ามีไผเคยเฮ็ดหรือเปล่านะคะ แกงไข่แบบอีสานแบบบ้านๆ มันบ่แม่นแบบไทยนะจ๊ะ ถ้าแบบไทยก็เป็นไข่น้ำอีกแบบหนึ่ง อันนี้แกงแบบอีสาน แกงแบบบ้านๆ แบบอีสานจ้ะ แล้วก็ใส่ผักตำลึงจ้ะ ใส่ผักตำลึงนะจ๊ะ ใส่ผักตำลึง ตามด้วยแมงลัก แมงลักนะจ๊ะ ผักอีตู่บ้านเฮานี่ล่ะ ผักอีตู่บ้านเฮา นี่ค่ะ แกงไข่ ง่ายค่ะ ถ้าผู้ใดคิดบ่ออกก็แกงไข่กินนะจ้า แบบนี้ล่ะ บ่สิเฮ็ดอิหยังกินแต่ละมื้อ แซ่บค่ะ ก็รอให้เดือดแล้วก็ชิมรสค่ะ เนี่ยค่ะ ซูมให้เบิ่ง เนี่ยค่ะ หน้าตาก็สิคือแกงเลียงค่ะ ผู้ใดเคยกินแกงเลียงบ่ มันก็คล้ายๆ กันเลยค่ะ แต่ว่าแกงเลียงเขาบ่ใส่ปลาร้าจ้ะ เขาสิใส่กะปิ ถ้าเป็นแกงเลียงนะ มันคล้ายๆ แกงเลียงอะค่ะ นี่ล่ะ ไข่น้ำค่ะ คือกันเลยค่ะกับแกงเลียง คล้ายๆ กัน แต่ว่าไอ้นี่เขาเอิ้นไข่น้ำ แกงไข่น้ำค่ะ จะใส่ปลาแดกค่ะ ใส่ปลาร้า เสร็จแล้วเด้อจ้า เรียบร้อยแล้ว ชิมดูซิว่าแซ่บบ่ เยี่ยมค่ะ โป้งเลยเห็นไหม ยกนิ้วโป้งเลย เยี่ยม <laughs> โอเคค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะจ้าเด้อ ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดกินก็เฮ็ดตามนี้เด้อจ้า ฝากช่องพิสมัย ชาแนลนะจ้าเด้อ ที่ติดตามให้กำลังใจและช่องพิสมัย ชาแนลนะจ้าเด้อ แค่นี้นะจ้า จบคลิปเพียงเท่านี้นะจ้า สวัสดีจ้า